สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 999 สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นหลักสิบล่างนะคะ สูตรเก่า วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่1นะคะ ใช้หลักแสนแล้วก็ ใช้รางวัล เลขหน้านะคะ หมุนครั้งที่2นะคะ หลักร้อย ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่1นะคะ หลักร้อยคูณ2หลักหน่วยนะคะ คูณ5 3นะคะ หลักแสน บวกนะคะ0หลักร้อย บวก4คูณ2นะคะได้8บวกนะคะ1คูณ5ได้5บวกตามด้วย8นะคะ คงที่3บวก0นะคะ แล้วก็บวก8เป็น11บวก5เป็น16 16นะคะ บวก8นะคะ เป็น24เลขเด่นตัวแรกคือ4นะคะ4บวก2นะคะ ได้6 6บวก1นะคะ ได้7เลขที่ออกนะคะ4 6งวดถัดมานะคะ4หลักแสน บวกนะคะ5หลักร้อย บวกนะคะ6คูณ2ได้12บวกนะคะ2คูณ5ได้10นะคะ ใช้0บวกตามด้วย8นะคะ คงที่ 4บวก5เป็น9นะคะ9บวก2เป็น11บวก0เป็น11นะคะ11บวก8เป็น19นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ9 9บวก2นะคะ ได้11ใช้1 1บวก1นะคะได้2เลขที่ออกนะคะ2 8ต่อมานะคะ0หลักแสน บวกนะคะ2บวกนะคะ6คูณ2ได้12ใช้2บวก7คูณ5ได้35บวก8นะคะคงที่0บวก2บวก2เป็น4บวก5เป็น9บวก8นะคะเป็น17เลขเด่นตัวแรกคือ7 7บวก2ได้9 9บวก1ได้10ใช้0นะคะเลขที่ออก94งวดถัดมานะคะ1หลักแสน บวก2หลักร้อย บวก0คูณ2ได้0บวกนะคะ4คูณ5ได้20บวก8นะคะคงที่1บวก2เป็น3บวก0เป็น3บวก0เป็น3นะคะบวก8นะคะเป็น11เลขเด่นตัวแรกคือ1นะคะ1บวก2ได้3 3บวก1นะคะได้4เลขที่ออกนะคะ3 7 งวดถัดมานะคะ6หลักแสน บวกนะคะ9หลักร้อย บวกนะคะ0คูณ2ได้0บวก8คูณ5ได้40บวก8คงที่6บวก9เป็น15บวก0เป็น15บวก0เป็น15 15บวก8นะคะเป็น23 3บวก2ได้5 5บวก1ได้6เลขที่ออกนะคะ59ต่อมานะคะ7หลักแสน บวก8หลักร้อย บวก0คูณ2ได้0บวก9คูณ5ได้45ใช้5บวก8คงที่7บวก8นะคะเป็น15บวก0เป็น15บวก5เป็น20บวก8เป็น28เลขเด่นตัวแรกคือ8 8บวก2ได้10ใช้0 0บวก1ได้1นะคะ เลขที่ออก0 0งวดถัดมานะคะ4หลักแสน บวก5หลักร้อย บวก9คูณ2ได้18บวก9คูณ5ได้45บวก8คงที่นะคะ4บวก5เป็น9 9บวก8เป็น17 17บวก5เป็น22 22บวก8นะคะเป็น30เลขเด่นตัวแรกคือ0 0บวก2ได้2 2บวก1ได้3เลขที่ออกนะคะ32 งวดถัดมานะคะ5หลักแสน บวก2หลักร้อย บวก0คูณ2ได้0บวก3คูณ5ได้15บวกตามด้วย8นะคะคงที่5บวก2เป็น7บวก0เป็น7บวก5เป็น12บวก8เป็น20เลขเด่นตัวแรกคือ0 0บวก2ได้2 2บวก1ได้3เลขที่ออก38งวดถัดมานะคะ1หลักแสน บวก9หลักร้อย บวก9คูณ2ได้18บวก0คูณ5ได้0บวก8คงที่1บวก9เป็น10บวก8เป็น18บวก0เป็น18 18บวก8เป็น26 6บวก2ได้8 8บวก1ได้9เลขที่ออกนะคะ6 1เข้าที่6งวดถัดมานะคะ6หลักแสน บวก5หลักร้อย บวก0คูณ2ได้0บวก8คูณ5ได้40บวก8คงที่6บวก5นะคะเป็น11บวก0เป็น11บวก0เป็น11บวก8นะคะเป็น19เลขเด่นตัวแรกคือ9 9บวก2นะคะ ได้11ใช้1 1บวก1ได้2หลัก10ล่างนะคะสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะคะ ได้9 1 2คลิปนี้นะคะตัวเลขที่ได้นะคะก็คือ912นะคะ สูตรนี้นะคะเดินมาทั้งหมดนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ ทั้งหมด9งวดนะคะ งวดต่อไปนะคะ ถ้าไม่หลุดนะคะ912ก็เป็นงวดที่10นะคะ ขอให้สูตร เดินต่อเนาะคลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ